มาต่อกันกับ อี พี ที่สองนะครับ เอ่อ อี พี ที่สองนี้ ที่ผมจะทำก็คือจะเป็นการวางระบบท่อน้ำดีนะครับ เอ่อ ตอนนี้นี่ท่อน้ำดีตรงเดิมตัวนี้เอ่อเขาตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้ ถ้าว่าน้ำที่จะมาตอนนี้ก็มีแค่มาจากท่อนี้เลย อ่า แปลว่าน้ำที่จะมาก็มาจากท่อนี้เท่านั้นนะครับ หมายความว่าผมต้องต่อ จ้ำ จากท่อตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเอ่อเราต้องกรีดผนังนะครับ แล้วก็ เอ่อทำการต่อประสานจากท่อตัวนี้ นะครับ พอจะมีพื้นที่ให้ต่ออยู่ ก็ตัดนะเดี๋ยวผมจะตัด แต่ว่าเดินท่อก่อนนะครับ ต้องเดินท่อให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงมาตัดใส่ทีหลังนะครับ แนวนี้ยาวขึ้นไปเลย กรีดผนังนะครับ ฝังผนังแล้วก็ ยาวขึ้นฝ้า ขึ้นฝ้า พาด พาดมาแล้วก็มากรีดผนังฝั่งนี้ครับ แล้วก็ลงมา ประมาณใกล้ๆเคียงกับช่วงนี้แหละ ประมาณช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะ เอาระดับน้ำทาบดินสอขีดนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะขีดก็ไม่มีอะไรมากเพราะเป็นการฝังท่อ ก็จะใช้เป็นสามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ใช้ระดับน้ำแบบนี้ทาบให้มันตรงนะ เออมันเป็นมันมันฝังผนังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ก็แค่ขีดให้ได้ระยะแล้วเราก็ ผ่าตามแนวที่เราขีดไปเลยนะ แค่ต้องเล็งระยะท่อให้ดีครับ อ่ามันก็จะออกมา ประมาณนี้ครับจากท่อเดิมนะ เราขีดเส้นคู่มา แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นฝ้าเลย เดินจากฝ้ามา เออภาพในกล้องมันดูเหมือนเส้นที่ผมขีดนี่ช่องกว้างมากเลยนะ แต่ว่าจริงๆมันก็สักประมาณแค่สามเซนสามเซนเองครับประมาณนั้น ไม่ได้กว้างเหมือนกล้องมันหลอกนะ ไอการผ่าของผมเนี่ยผมก็มี มันจะเป็นจริงๆเราใช้ลูกหมูธรรมดาผ่าก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวใบสลัด มันจะทำให้มันไม่สะบัดนะ แต่ถ้าเป็นใช้ลูกหมูผ่าต้องต้องระวังนิดนึงครับ เพราะโอกาสสะบัดมีสูงมากเลย ผ่าพวก ไอ้ฝังท่อ ใช้ตัว ลูกหมูตัวธรรมดาเก็บตรงซอกนี้นิดนึง มันลูกหมูตัวใหญ่ไปไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีใช้ให้ดูด้วยครับว่า ต้องหัน ไปในทิศทางไหนเพื่อให้ใบมันไม่สะบัดนะครับ อันที่จริงมันจะมีใบที่เป็นตัวใบผ่าปูนนะแต่ผม <laughs> ผมไม่ได้ซื้อมาอันนี้ก็เป็นใบตัดกระเบื้องแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่แค่ว่ามันจะเปลืองใบอะถูไว วิธีที่ใช้ ลูกหมูที่เป็นใบเดียวตัวเล็กแบบนี้ ผ่าไม่ให้มันสะบัดคือเอาใบเข้าหาตัวเงี้ย เวลาที่มันสะบัดมันจะสะบัดไปข้างหน้านะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปตัดแบบนี้เนี่ย เวลาสะบัดมันสะบัดเข้าหาตัว ก็อันตรายนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตัด ตามมุมนี้เราจะต้องหันไปประมาณนี้ครับ เพื่อให้มันสะบัดแล้วก็สะบัดลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูมือสั่นนิดนึงครับ เพราะว่า จะผ่ามือเดียวแล้ว ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ผมจะผ่าลงมาให้มันลงมาเตี้ยหน่อยนะเพราะว่าจะได้ใส่ก๊อกตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้สาธิตให้ดูนะว่าเวลาผ่าน ผ่าลักษณะไหนนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปตัวนี้ก็น่าจะ หาซื้อง่ายครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับ เจ็ดแปดร้อยหรือใน Shopee Lazada ก็ ไม่กี่ร้อยก็ซื้อได้ครับแต่ก็ดูรุ่นดีๆหน่อย เลย <laughs> เพราะฉะนั้นจำไว้ลูกหมู ถ้าถนัดมือขวานะให้ใบอยู่ทางซ้ายนะถ้าถนัดมือซ้ายให้ใบอยู่ทางขวาให้มันวิ่งออกไปหาอย่าวิ่งเข้าหาตัว โอเคครับขั้นต่อไปนะเราก็ จะมาสกัดกันนะสกัดก็ไม่มีอะไรมากก็เราก็แค่ ค่อยๆเลาะมันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆ ครับ ต่อไปผมก็จะวางท่อเตรียมไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อ อุปกรณ์ผมยังซื้อมาไม่ครบนะครับ อุปกรณ์ตัดท่อนะก็จะเป็นกรรไกรตัดท่อนะ วัดระยะสามเมตรสิบ โอเคผมก็ใส่ท่อเตรียมไว้แล้วนะ ที่เหลือก็แค่วัดระยะด้านบนนะนะ วัดระยะแล้วก็ต่อท่อ ไว้ก่อนนะครับข้างบนก็ใส่กาวแล้วก็ใส่ข้องอไปเลย เพื่อที่เราจะได้ทำฝ้าได้นะครับ เอ่อน้ำยาทาท่อผมก็ใช้เป็น น้ำยาน้ำยาหลอดแบบนี้นะครับมันจะอายุการใช้งานมันจะนานกว่า ผมก็ต่อไปก่อนเลยครับฝั่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขยับกล้องมา น้ำยาทาท่อผมใช้เป็นตัวนี้ ของ เอส ซี จี เป็นตัวผสานท่อแบบ เอ่อแรงดันสูงนะครับ มันอายุการใช้งานมันก็จะนานกว่า พวกกาวกระป๋อง ทาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่ข้องอไปก่อนในฝั่งหนึ่ง เอ่อทาทั้งสองฝั่งครับที่จะประสานกัน ประมาณนี้ ก็ใส่ไปแล้ว อ่ะเราใส่ฝั่งเดียวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไป ไปประสานกันข้างบนก่อน